นะครับ ขอบคุณทาง ผู้นำนะครับก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จากจังหวัด ก็จะเป็นท่านสสวุฒิวงศ์งามบุตรนะครับ คนลูกอุบลคนเขื่องใน นะครับสสคำสสคูณเท่ากับท่านวุฒิวงศ์งามบุตรท่านสจกับอาคุณ ขวัญใจคนบ้านทันนี่ครับ ท่านที่บุญบ้านทันนี่บุญน้อยบุญใหญ่มาตลอด อันนี้คือท่านอาคุณ ครับขอขอบคุณตอนนี้ให้ท่าน พุทธกินเขาสักกันมาหิวเข่าหลายกินเขาสักกันมา
ครับพ่อขออนุญาตครับผม
ครับครับผม
ครับ กับพี่น้องแฟนเพื่อนแดงนะครับบั้งไฟของทีมงานปูจิตและก็ลูกหลาน ทีมงานด่วนนครเป็นผู้สร้างสรรค์ ทุกจุดทุกมองเสร็จสับเรียบร้อย ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายขอทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ระวังนะครับระวังเหงียนขึ้นฟ้าท่านเหงียนขึ้นฟ้าถลบเอา ถ่าลบเอานะครับถ่าลบเอาท่านเหงียนขึ้นฟ้าถ่าลบเอา อย่าไปบังอย่าไปบังปลอดภัยและปลอดภัย ปลอดภัยและปลอดภัย อ่ะ
แตกนะครับบังนี้
ครับครับครับปลอดภัยนะ อ่ะ อ่ะออกมาออกมา อ่ะ กลับละลายแล้วนะครับห้าวินาที ลูกหลาน คน มีหางเสียงกับแจ้ง กำลังลงไปทอดที่หา การตั้งลำการผูกล็อกการสง่างามตา
แล้วข้าถึงมันบ่ผ่านเนี่ยตัวละครมันสิถืออยู่เนี่ย
กับการผู้ประสานงานนะครับท่านเองกับแต่ละท่านแต่ละคนประคองกันไปได้เด้อ ประคองเองก่อนนะครับมาสืบสานมาร่วมกันสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ ของชุมชนบ้านทัน ตามที่ คนเห็นว่า ที่แน่นอน โดยชุมชนแจ้งให้กับประเทศได้
นั่น
ปฏิบัติได้รับทราบ
แม่นแล้ว อยู่นี่เลยวันนี้หรอก
เสร็จสับเรียบร้อย เจ้าที่เจ้าทาน
มีบั้งไฟขนาด
ผู้บ้านลูกหลานที่เนื้อของ
เหลือง
เป็นเหล้าเหล็ก
เหล้าเหล็กหรือบ่เหล็กบ่ท่าสีหรือบ่ท่าสีนะครับแต่ว่าเหล้า
ขอผ่านด้วยเถิด
สองร้อยจะซื้ออะไรเนี่ยสองร้อย
ไปเนื้อจงจง
สองร้อยอะไรเนี่ย
สาม
หกแปดหกแปดหกแปด
สองหนึ่งไป
ยี่สิบจะซื้อ
ได้ยิ่งอย่างเดียวเลยควนน้อยๆ
ควนหน่อยป้านี่มันตรง
ที่นี่เลย
ตั้มนะ ควนหน่อยแฮะ
เห็นแล้วก็เท่าไหร่ได้ ประมาณออก
ตลาดดีเดี๋ยวนี้
ข้างก็ดีพา อยู่จงพุ่งได้ป่ะ
มาเถอะเว้ย
หาเงี้ยวๆวะอยู่จงพุ่งได้ เนี่ยผมมีห้องสอดเลย
เดี๋ยวเท่าไหร่เราพยังเย็นนี่
ร้อยหรอ
หกสิบหรอ
เจ็ดสิบ
เอาละมึงบาทนี่ เดี๋ยวอีกร้อยเจ็ดสิบ
ครับผมพี่มันต่อไปขอให้ท่านนำข่าวสารนะครับนำข่าวสาร ฝาขาวนะครับ นี่นี่นั่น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 เด้อ อ่ะ ฝาขาวเด้อไปไปไปสองขาวเด้อ อ่ะ
เอาสี่สิบมันก็จ่าย
ถึงไปไปนะครับถึงไปไปสูง อ่านี่นี่นี่เกาะกลาง อ่าเกาะกลางนะท่าน ครับสบายใจนะครับสบายใจเลย ยัง เห็นเรื่องหา
สามหกสิบ
ขอยกไปเจ็ดสิบเบา ตามลงมา เริ่ม
เจ็ดสิบ
กับเราเป็นต้นแก่นะครับสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดสิบ
หกยัง ไฟมันแตกดูพ่อน้องไม่ไปก็ ไม่เป็นไรดีว่าสิไล่บ่ไล่ดอก
เอาลูกไข่ก็
แน่
ครับน้อง
มันก็ซอยอยู่เมื่อไหร่
คุยกันคุยไปคุยมา อย่าไปหาราคาช่างไหน คุยเอาคุยไปคุยมา
ไข่ต่อแม่มึงไม่เห็น ซุ่มเดียวกันละ ไม่เห็นก็ แล้วแล้วเลิกมาต่อแม่ ไข่ไม่อย่าง ไม่เห็น นี่นี่นี่
สองร้อยบาท เจ็ดสิบถอยห้าสิบเจ็ดสิบถอย ราคาไหนวะ
ใจเย็นๆครับเล่นพื้น กับเรื่องของมะนาวหวาน จากลูกมะนาวหวานเป็นไม่หนาว ทุกคนทุกมองเช็ดรับเรียบร้อยปลอดภัย
ไปลูกไป
ไปเล่นลง
สาม
สองไป บึ้มบึ้มบึ้มนะ
โต้อันนี้แห้งเลย ขนาดวัดวัดอย่างนี้
ไอ้มือผู้ให้ บางได้กระสุนฝังโจง กับลำดับรุนแรง ลำดับรุนแรงมากๆหางไปน้ำโลกอะไรครับ ลงคงมาให้ได้กดติดตาม เชิญรับประทาน กับท่านผู้กา
พ่อดีทุน
แล้ว จากขอตัวขอให้ พี่น้องแฟนทั้งสูง
ไปไปลุงนา
ไป
โอ้ยนั่งรถบางนี่มันไปไหนวะ
ไป อะไรบ่มี
หนึ่งร้อยสิบห้าคะแนน อยู่ในระหว่างการผูกล็อกอยู่ในระหว่างการส่งต่อ
ตามมาตามมา
บ่ไรบ่ไรหรอกนะ สองว่า กับกับพระราชาพานเด้อ
ทำยังไงเด้อต้องทำยังไง
กับที่เรียนขอพรจากเจ้าเจ้าทาง ลูกหลานที่นั่นของขอ บ่ได้ บ่ได้ ขอให้ไปไปหลาย ซาซา ตกใจใจได้หลาย ครับทุกทุกคนเดินกันด้วย ขออนุญาตนะ ขออนุญาตจงจงดี สาม สองไป
ไปไปไป ตึงตึงแม่
ดันขนกึก ดันไปลูกดันไป ครับ เจ็บเพียงลูกเจ็บเพียงดันไป กำลังไม่ลำดาบยอดนะครับลำดาบยอดครับ
บ่หมุนเลยเว้ย ใช่บ่หมุนเป็นอย่าง
ลำยอด เบียดเบียด กำลังให้สามสิบ โยก เนื่องจากสีเขียวมันเลย แต่โยกแล้ว การวางหางเริ่ม ให้ท่านใจเลยนะเพราะว่าไปไปสามร้อย หางดี
คุณจำได้ไหม รอบุญมี รอบุญมีคุณจำได้ไหม
ผมเห็นอยู่สอง
หางปากขาว ปลายหางเป็นลูกบ้า ตามลงมา เต้น นะครับ สองร้อยแปดสิบ
เจ้า